ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์เฉียดเสี้ยววินาทีค่ะ หลังแท็กซี่ฝ่าไฟเหลืองเฉี่ยวชนขบวนตำรวจนำส่งอวัยวะ โชคดีค่ะถึงมือแพทย์ทันเวลา เมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านพลตำรวจโทนิธิธร จินตกานนท์ผู้บัญชาการศึกษาและหัวหน้าคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ตำรวจจราจร ศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะได้ออกมาเปิดเผยถึงเหตุการณ์สำคัญ ที่เกิดขึ้นระหว่างภารกิจนำส่งอวัยวะ เพื่อการปลูกถ่ายจากผู้บริจาคไปยังผู้ป่วย ว่ามีเหตุเฉียดอันตรายค่ะที่เกือบส่งผลกระทบต่อภารกิจดังกล่าว แต่ด้วยความรวดเร็วความมุ่งมั่นและก็การประสานงานของเจ้าหน้าที่ภายในขบวนจราจร จึงสามารถนำส่งอวัยวะไปถึงมือแพทย์ได้ทันเวลาการผ่าตัดพอดีค่ะ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาเวลา 12:28 น.ถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพมหานคร ขณะที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริค่ะกำลังปฏิบัติหน้าที่นำส่งปอด ซึ่งได้รับบริจาคจากจังหวัดชลบุรี เพื่อส่งต่อให้กับผู้ป่วยค่ะ ที่รอการปลูกถ่ายอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช ขบวนรถนำส่งอวัยวะดังกล่าวค่ะ มีการเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินพร้อมมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรขับนำและคอยประสานการจราจรตลอดเส้นทาง โดยพลตำรวจโทนิธิธรค่ะ ก็ได้บอกว่ารถฉุกเฉินทุกคันค่ะ ที่เปิดสัญญาณไฟคือเส้นทางแห่งชีวิต ไม่ใช่เพียงรถของเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่แค่ภารกิจทั่วไป แต่คือความหวังสุดท้ายของผู้ป่วยที่รอคอยอยู่ปลายทาง อีกทั้งทางด้านพลตำรวจโทนิธิธรค่ะยังกล่าวอีกว่าภารกิจลักษณะนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตำรวจจราจรทั่วประเทศค่ะให้ความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะโครงการจราจรพระราชดำริที่ทำหน้าที่ประสานงานแล้วก็เปิดทางให้กับรถฉุกเฉิน รถพยาบาลหรือภารกิจเร่งด่วนทางการแพทย์มาโดยตลอด ซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการช่วยเหลือผู้ป่วยหลายพันราย ให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญค่ะที่สะท้อนให้ทุกคนเนี่ยเห็นว่าการไม่ปฏิบัติตามสัญญาณจราจรแม้เพียงเสี้ยววินาทีค่ะ ก็อาจสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงอย่างไม่คาดถึงก็ว่าได้ค่ะ ทั้งนี้ค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการขอความร่วมมือด้วยค่ะ จากประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่าน ให้ตระหนักถึงความสำคัญของการให้ทางรถฉุกเฉินทุกประเภท โดยเฉพาะเมื่อเห็นสัญญาณไฟและเสียงไซเรนควรมีสติและดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่ควรทำก็คือสังเกตกระจกหลังและรอบข้างทันทีเมื่อได้ยินเสียงไซเรน 2. ให้ชะลอความเร็วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายและหลบเข้าชิดซ้ายอย่างปลอดภัย 3. หลีกเลี่ยงการขับตามรถฉุกเฉินโดยเด็ดขาด แต่หากหลีกทางไม่ได้ค่ะเพราะว่าการจราจรหนาแน่นก็ควรหยุดรถและให้รถฉุกเฉินเนี่ยหาทางผ่านไปได้โดยสะดวกค่ะและหากผู้ขับขี่เพิกเฉยค่ะหรือว่าจงใจไม่หลีกทางให้กับรถฉุกเฉินอาจเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายโดยจะมีบทลงโทษตามพรบจราจรทางบกมาตรา 76 ระบุไว้ว่าหากไม่หลีกทางให้รถฉุกเฉินมีโทษปรับไม่เกิน500 บาทหากฝ่าสัญญาณไฟจราจรมีโทษปรับไม่เกิน 4,000 บาทซึ่งพลตำรวจโทนิธิธรย้ำว่ากฎหมายค่ะไม่ได้มีไว้ลงโทษแต่มีไว้เพื่อปกป้องความปลอดภัยของทุกคนหากทุกคนเนี่ยร่วมกันเคารพกฎจราจรอย่างจริงจังจะช่วยลดอุบัติเหตุและทำให้การช่วยเหลือชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยสามารถดำเนินไปได้โดยไม่ติดขัดและสำหรับกรณีของทางด้านดาบตำรวจวัชรนนท์ที่ได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่านับได้ว่าโชคดีค่ะเพราะว่าไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็สามารถประคับประคองตัวเองจนภารกิจสำเร็จลุล่วงโดยปอดที่ได้รับบริจาคก็สามารถถูกส่งถึงโรงพยาบาลศิริราชได้ทันตามเวลาที่แพทย์นัดหมายและอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมผ่าตัดปลูกถ่ายในทันทีทั้งนี้ค่ะผู้บัญชาการศึกษาเนี่ยได้กล่าวแสดงความชื่นชมค่ะในความเสียสละของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติงานในแนวหน้าและหวังว่าเหตุการณ์นี้ค่ะจะเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วประเทศตระหนักว่าการไม่ให้ทางรถฉุกเฉินนะคะอาจเป็นสาเหตุให้ชีวิตของผู้อื่นต้องดับลงและแม้รถฉุกเฉินเนี่ยจะมาจากเจ้าหน้าที่แต่ภารกิจที่อยู่ภายในนั้นก็คือความหวังค่ะของใครบางคนที่กำลังต่อสู้กับโรคร้ายรถทุกคันที่หลีกทางให้จึงไม่ใช่แค่เปิดถนนแต่คือการเปิดโอกาสให้ใครสักคนค่ะได้ต่อชีวิตอีกครั้งจึงขอความร่วมมือค่ะจากประชาชนทุกคนให้ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อาจเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตผู้อื่นเสมอและให้จดจำไว้ว่าค่ะเมื่อเห็นสัญญาณไฟฉุกเฉินและเสียงไซเรนเองจงเปิดทางด้วยหัวใจเพราะคุณอาจเป็นเหตุผลที่ใครบางคนรอดชีวิตค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์